Accord G8 ปี 2009 นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะครับ บอดี้สวยมาก ไมล์ 199,000 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องเดิม ห้องโดยสารเนี่ยกว้างนั่งสบายนะ เบาะนั่งดีทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเลยนะครับ ช่วงล่างคันนี้แน่นนะครับ แล้วก็ยางใหม่ แล้วพวกคิ้วยางขอบประตูกระจกเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีครับ เก็บเสียงดีนะ กับค่าตัวของ Accord คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับรถคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนเครดิตดีนะครับ ออกรถ0 บาท สวัสดีครับ พบกับผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถจากทางค่าย Honda นะครับ วันนี้เปลี่ยนแนวเป็น Honda บ้างนะครับ คันนี้เป็น Accord G8 ปี 2009 นะครับ คันนี้เป็นรถมือเดียวเท่านั้นนะครับ บอดี้สวยมาก ไม่มีชนเลยนะครับ ไมล์ 199,000 ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องเดิม จากที่ลองขับAccord คันนี้มาทำคลิปนะครับ ในวันนี้รู้สึกประทับใจนะครับ เพราะว่าเป็นรถที่ห้องโดยสารเนี่ยกว้างนั่งสบายนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยนั่งดีทั้งเบาะหน้าแล้วก็เบาะหลังเลยนะครับ เป็นรถที่ใช้ในเมืองก็ดีนะครับ แล้วก็เดินทางต่างจังหวัดเนี่ยคุ้มเกินราคาครับ กับค่าตัวของ Accord คันนี้ผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับ แต่ว่าราคากับรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เนี่ยท้ายคลิปนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆดูกันให้จบคลิปนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า คันนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้างที่น่าสนใจนะครับ มาเลย เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้เป็น Accord ตัว 2.0 นะครับ เครื่อง 4 สูบนะ ไฟหน้านะครับ เดิมนะครับ รถคันนี้เดิมๆหมดเลยนะครับ ไม่มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ ไฟหน้ายังใสอยู่นะ ยังใสอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ถือว่าโอเคนะ ไฟหน้ายังสวยนะครับ ได้อยู่นะ แล้วก็สีนะครับ สีรอบคันเนี่ย ผมว่าเนี่ยครับบอดี้บางๆนะครับ สีรอบคันถือว่าพร้อมใช้เลยนะครับ ซื้อไปเนี่ยไม่ต้องไปเก็บสีเพิ่มเลยครับ สียังสวยอยู่ครับ แล้วก็บอดี้สวยครับคันนี้ บางๆนะครับ ไฟท้ายนะครับ ก็ยังใสอยู่นะครับ ไฟท้ายเดิมนะ ใสๆเลยครับ ทั้งสองฝั่งเลย มีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ถอยยังใช้ได้นะครับ ด้านนี้ก็ยังใสนะ นี่นะครับ ไฟยังใสนะนี่ก็เป็นไฟเดิมติดรถมาเลยนะครับ เนี่ยครับ รถสวยครับให้กล้องเนี่ยค่อยๆแพนไปดูนะครับ ว่าสีเนี่ยสวยทั้งคันจริงๆยางคันนี้เป็นยางโยโกนะครับยางใหม่เลยนะครับ ก็ภายนอกนะครับ ถือว่าสวยเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่า มีรายละเอียดอะไรกันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูภายในของ Accord คันนี้กันนะครับก็ภายในของตัวนี้ของ ถือว่าสภาพยังดีนะครับเบาะ หน้าหลังก็ยังเป็นหนังเดิมๆอยู่นะครับแล้วก็แผงประตู ที่ผมมาเนี่ยมันมีพองด้านฝั่งคนขับบานหนึ่งก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อาการประจำรุ่นเนี่ยมันจะชอบพอง ตรงแผงประตู ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่ารายละเอียดของตัว Accord นี้มีอะไรกันบ้างนะครับภายใน เริ่มจากตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็มีนี่นะครับ เก๊ะเก็บของ อันนี้ก็เป็นสาย USB นะครับมาให้นะ ตรงนี้ก็ที่วางแก้วนะครับ มาด้านตรงแดชบอร์ดนะครับตรงกลาง ผมว่ารุ่นนี้มันดีไซน์ ภายใน ทันสมัยนะครับในยุคนั้นถือว่าดูล้ำดีนะครับปุ่มตรงนี้ผมว่าดูแบบ ดูอลังการดีในยุคนั้นนะแล้วก็ให้อารมณ์มีความ หรูหราแบบสปอร์ต Accord มันก็คือ Honda เนี่ยมันก็จะเป็นแบรนด์ที่ทำรถออกสปอร์ตอยู่แล้วนะครับภายในเนี่ยก็ดูลงตัวดี <coughs> ด้านบนก็จะเป็น พวกชุดควบคุมแอร์นะครับทั้งหมดอันนี้ก็เป็นแบบ Dual ได้นี่ครับ ปรับ หรือว่าแยกอุณหภูมิซ้ายขวาก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ความแรงพัดลมแอร์นะครับอันนี้ เปิดปิดคอมแอร์ไล่ฝ้า แล้วก็นี้โหมด ทิศทางลมนะครับ ลงเท้าได้นะครับ ด้านล่างก็เป็นวิทยุ อันนี้ก็ฟังซีดีได้นะครับ AUX ได้ นี่นะครับปรับ ใช้ได้นะครับวิทยุ เราเดี๋ยวให้กล้องแพนมาด้านซ้ายก่อนนะครับ ภายในสวยครับคันนี้ ช่องแอร์ดีทุกช่องนะครับเหมือนเดิมแน่นทุกช่อง อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับคู่มือก็ยังอยู่นะครับ Accord ตัวนี้ก็จะเป็น CD นี่นะครับ รถคันนี้มีประกันนะครับ ประกันเพิ่งต่อมาเลยนะครับ หมดมีนาปีหน้า เป็น2บวกนะครับ ที่เปิดไฟหน้าของ Accord ก็อยู่ด้านนี้นะครับ ด้านขวา ด้านนี้เป็นก้านปัดน้ำฝน นะครับCruise Control ด้านขวานะครับ ด้านนี้จะเป็นปรับพวกเครื่องเสียงปรับโหมดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ปรับกระจกนะครับ กระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับ ใช้ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กระจกขึ้นลงได้หมดนะครับ ทั้ง4บานนะครับคันนี้ครับ ด้านหลังนี่นะครับ ขึ้นลงได้หมดได้ครบนะครับ ก็เดี๋ยวเรา มาดูห้องโดยสารทางด้านหลังกันครับ อ่ะเปิดกระจกนิดนึง จะได้สว่างดีกว่าไหม เนาะ ต้องบอกเลยว่ามัน กว้างมากนี่ครับ legroom ประมาณ2กำปั้นเลยนะ เนี่ยครับ legroom 2กำปั้น headroom นั่งหลังตรงหนังติดเบาะนะครับ แต่ headroom เนี่ยประมาณของผมประมาณสัก2นิ้วครับ headroom ประมาณ2-3 นิ้วอะครับ แต่เบาะเนี่ยผมชอบนะมันยาว มันจะยาวกว้างมาตรงนี้เลยครับเนี่ย ถ้านั่ง NA อย่างเงี้ย สอดเท้าเข้าไปได้ลึกมาก ผมนั่งสบายนั่งสบาย นั่งดีเลย ที่เท้าแขนมีที่เท้าแขนมาให้นะครับแต่ว่า ก็โอเคนะองศาความสูงก็ถือว่าโอเคครับใช้ได้แล้วก็ ที่เก็บของมาให้นะครับตรงนี้นิดหน่อย วางแก้วน่าจะไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจริงๆมันจะใช้กุญแจแล้วก็เปิด นี่ เข้าไปหยิบของ ด้านเนี่ยท้ายได้นะครับ Accord จริงๆถ้าเราเปิดจากฝาท้าย มันจะพับเบาะลงอย่างเงี้ยได้ แล้วก็เอาของแบบใส่แบบที่มันยาวๆเนี่ยมันจะเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับ Accord ทำได้ มีแอร์หลังมาให้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าช่องของแอร์หลังเนี่ยมันอยู่ต่ำไปนิดนึงถ้ามันอยู่ประมาณอย่างเงี้ย แอร์มันน่าจะปรับ ได้ดีกว่า แต่โดยรวมถือว่าดีเลยครับมันเป็นรถที่นั่งสบายเลยอ่ะห้องโดยสารด้านหลังนี่คือวางเท้านี่คือแบบสบายมากแล้วก็ข้างหน้าก็กว้างครับห้องโดยสารดีทั้งหน้าหลังเลยส่วนตัวชอบมากเพราะว่ามันเป็นรถขับหน้าได้แหละมันตรงด้านหลังมันก็จะมีพื้นที่เหลือ <coughs> นี่ครับ ก็จะมีไฟส่อง อ่านหนังสือมาให้นะครับ ตรงนี้ ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่หารถเป็น Daily Use เป็นรถครอบครัวนะครับ คันนี้ใช้งานได้เลยครับ สภาพดีราคาไม่แพงนะครับ Honda Accord G8 น่าสนใจครับ ก็มาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้ห้องเครื่องสวยมาก แต่ว่าอาจจะดูเลอะฝุ่นนิดนึงนะครับ ให้กล้องแพนดูนะครับ เดี๋ยวลองแพนดูอย่างนี้นะ แล้วก็ขึ้นด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ เดิมๆหมดเลยสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะ เนี่ยครับ ฝาโปรงสติ๊กเกอร์ รถเดิมๆเลยครับ เนี่ยครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบหมด เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังสักนิดนึงนะครับ เครื่องเงียบ เดี๋ยวเร่งให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันนะ เร่งเครื่องก็ไม่มีดังนะครับ เครื่องเงียบดีนะครับคันนี้สมบูรณ์ มาดูทางด้านท้ายนะครับ ห้องเก็บสัมภาระกัน Accord นี่ ลึกเข้าไปเลยนะครับ กว้างมาก นี่ครับ ก็เดี๋ยวดูยางอะไหล่นิดนึงนะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ก็พวกเครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ มือเดียวเลย นี่นะครับ เดิมหมด นี่ครับ ท้าย น็อตเดิมๆครับ เนี่ย ท้ายสวยครับ เดิมหมด ก็พูดถึง feeling ของ Accord นะครับคันนี้นะ จากที่ผมได้ลองขับมานะครับวันนี้ก็มาทำคลิปที่ต่างจังหวัดตอนนี้ถึงแล้วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองครึ่ง ร้อนมากนะครับแต่ว่าแอร์เย็นฉ่ำเลยอย่างแรกนะครับมาคันนี้แล้วก็ การเก็บเสียงเนี่ย ผมว่าคันนี้เก็บเสียงดีนะเพราะว่าช่วงล่างคันนี้แน่นนะครับแล้วก็ยางใหม่ แล้วพวกคิ้วยางขอบประตูกระจกเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีครับเก็บเสียงดีนะ แล้ว Accord เนี่ยจากที่ได้ขับมาเนี่ยมันเป็นรุ่นที่ห้องโดยสารกว้างครับ นั่งสบายมากทั้งเบาะหน้าเบาะหลัง ถือว่า ผมชอบนะ สำหรับใครนะครับที่สนใจตัว Accord คันนี้นะครับผมขอเปิดราคาไว้ที่ 199,000 บาทเท่านั้นนะครับ ในราคานี้นะครับรถพร้อมใช้เลย รถคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนเครดิตดีนะครับ ออกรถ0 บาท ออกรถไม่ต้องใช้เงินเลยนะครับ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์เนี่ยก็ติดต่อสอบถามทางเราเข้ามาได้นะครับ ทางเราก็มีบริการที่จะรับจัดไฟแนนซ์ให้ ช่องทางการติดต่อก็ขึ้นไว้ในคลิปนี้ตลอดทั้งคลิปนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมขอฝากนะครับ ช่อง YouTube นะครับ Way Auto แล้วก็ เพจนะครับ Facebook Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทางเราก็จะมีรถแบบนี้นะครับ รถสวยๆมารีวิวให้ดูกัน เรื่อยๆนะครับ ส่วน EP หน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็คงต้องขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วนะครับ พบกันใหม่ EP หน้าครับ ไปแล้วครับ ฟู
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay proud, never running out, never heading south. I'll be spreading out, call it word of mouth, can't put me down, I'll be getting loud. You can have your doubts, not what I'm about, have your fucking cloud, it be raining now, I keep making sound, go another round, bitch I'm legend bound, can't stop me now.